สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อ จะไปเผาแต่เฮิงแล้วติเวน มื้อนี้แม่เพิ่นได้ของแซ่บแล้วพี่น้องงัวได้ลูกเนาะ ได้แต่เฮิงเลยแม่เพิ่นจอบเอาน้องมันโดนโดนหลายชั่วโมงผ่านไปเลย เฮาก็ออกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้หลายปานใด
น้อยเนาะตัวนี้เนาะ มันแล้วแต่บางโตเลยพี่น้องเอ้ย บางอันก็ลายกว่านี้บ่บางโตฮะ
มัน
เพิ่นกำลังล่างเนาะ เห็นว่าแนวนี้ก็แซ่บขนาดนะ คือกระซาใหญ่อยู่วะ
ใหญ่
มันบ่มากเนาะ หัดกระซาใหญ่พี่น้องมักกะซามันเขาเอิ้น ต้มพอดีเลยเป็นอาหารแรงสุเพิ่นละ แต่ข่อยกินบ่ได้ดอกพี่น้องคำควายเลยกินได้
อีโนลาเว้า
นี่เลยพี่น้องแม่เพิ่นก็ยังบ่ล้าง ลายเถื่อดอกเนาะยังมีขี้เหงื่อขี้หยังอยู่ ขี้ดินอยู่ เห็นมาสิคือว่าบ่น่ากินแต่พอต้มสุกแล้วโอ้ยแซ่บขนาดเลยพี่น้อง แต่หัดข่อยกินบ่ได้ดอก กินได้แต่ควายพี่น้องเอ้ย ควายก็ต้องเป็นควายควายดำเนาะ ควายกินชิ้นมันได้กินโตมันก็น่าจะได้ แต่งัวนี่กินบ่ได้เด้อ แม่มันจะเอาไปต้มพอดีเป็นอาหารแรงของสุเพิ่นน่ะเนาะสิปั่นคนอยู่เฮือนนี่ แล้วก็สิแบ่งไว้กินนานี่ ว้ายบ่ได้กินของแซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่เพิ่นได้อาหารดีแล้วก็มาเบิ่งอัน ซองเคยเนาะเพิ่นก็ เอารถไถขึ้นมาจากไหนาเลยพี่น้อง หันตีนรถเปลี่ยนตีนรถเล็กออกเลยพี่น้อง เพราะว่าค่าเมื่อต้องเมื่อส่งกับเจ้าเนาะ มันไกลเติบแล้วก็เพิ่นก็เมื่อยดำนาเนี่ยแหละ อย่างมันก็ค่ำเติบเพื่อย่างมันฮอดนะ เบิดสภาพเลยซองเคยเมื่อยเบิดแห้งหรือเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย ใส่ทางต้นนี้มันต้องนั่งได้หลายคนเนาะนั่งย่อนแข้งย่อนขาก็ได้ ดีนี้ไม่ดี สองเคยเมื่อยแห้งไถนาเบิดมือเบิดเว้นไถนาขาดนา เพราะว่า ขนาดให้หนึ่งช่องให้ก็ยังเมื่อยนะพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดเว้นแห้งกระเต็กแบบเร่งเลยเนาะ ยันบ่ทันคนน่ะ น้องงัวกับแม่เพิ่นเอาไปเที่ยงนั่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นต้มหรือยังพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เบิ่งลูกบ่ว่าง ไปทางใดเลยเนาะ ผู้คนงานเพิ่นกำลังขึ้นมา อีดีดีมันแห้งเตรียมตัวสิเมื่อเนาะดีเนาะ ค่อยค่ำลงแลงไก่ก็แซวแซวอยู่ไก่เป็ดอยากกินอาหาร เพิ่นก็ หับค่าแรงพี่น้องพู้ ให้สาวแพน <laughs> อยู่นำหลานท่า
ไป เราชิมาส่งร้านเคยชิมาส่ง
เมื่อยนี่
แล้วพักผ่อนจังหน่อยข้ามึงหมู ลบขาเขา
เจ้าบ่ได้เมื่อเนาะเจ้าค่ะ
แล้วคำมึงให้กินข้าวก็บ่ต้องนี้
ที่ชอบอะไรแล้วทำสิบพันเนาะเพน โอ้ยอ่ะหมวกมึงนี่นางส่งคืนอยู่นี่ฮะ มืออื่นถือต่อ
ในโลกวะ ในโลกเนี่ย
เด้อ
บอกว่าในโลกในโลก
ก็มาแล้วมืออื่นถือต่อ
อ้าว
ฮะ
ร้านเคยกูบอกสามหมื่น
เออว่าคัน คันว่าเขาบ่ได้มาลบก็ลบ เออ เอาคนเดียวบ่ โอ้ยเฮียเด้อนี่เลย เด้อเลยอยากกินน้ำน้ำ โอ้ยตายตายตาย อีแพนเนาะ
ค่าแรงแล้วเพิ่นก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง
คืออย่างนี้แท้ไอ้มามึงให้ระบามึงดู
กำลังจ่ายค่าแรงคนงานอยู่พี่น้อง ป๊อได้หนกอีกนะจักได้หนกมาใช้ไว้ว่า
มาไปเลย
เออ
กลาง
ใส่ค่าแรงเด็กน้อยโลกก้าแล้วก็ค่าแรงผู้ใหญ่ดำนาเนาะ มื้ออื่นก็ต่ออีกมื้อหนึ่งแต่ว่ามื้ออื่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาจักคนเนาะพี่น้อง
จะมีลูกบ่
ติดนี่ว่าหม่ำมือจะเอาเด้อ มันทั้งน้ำหลัง
<laughs> ได้จักพันมื้อนี้
เจ็ดพันเอา
จังหมัด
โอ้
เก่งดูเท่งเขาได้เจ็ดพันมึงได้จักพัน
ศูนย์พันหมอ บอกให้เข้าห่มให้เจ้าซ้ำ เราอ่ะพอ
น้อย
อืม
น้อยหนึ่ง
เข้าห่มเข้าห่ม เดี๋ยวบังหน้าเจ้า เราอ่ะ
<laughs> บอกให้เข้าห่มให้ซ้ำบ่
มีเรื่องหานะเนาะ
อย่าว้าว
มื้ออื่นก็บอกว่าเพิ่นมาอีกมื้อหนึ่งเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้จักคน
เจ้าค่ะ ไปไปลูกไปไป ยังมืออื่นมาให้มาอีกบ่
เออ
ทำอะไรเขาเป็นโลก้าไม่โลก้ามืออื่นน่ะ
เออ คันเขาไม่ได้ลกก้ากะมาลกก้าบนมืออะไร
เอ้ยกูสิรอดอยู่บ่เอ้ยบ่ให้กูหามขึ้นรถบ่
อ่า
มึงให้กูหามบ่หรือมึงให้กูอุ้ม
ไฮโดรลิกเบิร์ดไฮโดรลิกเบิร์ด
เมื่อเมื่อไปลูกป้าเจ้าเมื่อไปเจ้าจะอยู่น้ำลาบ้า
อยู่นี่ป่ะ
ไปนะแม่หมอนี่เอาเห็นยังนะ
จะอยู่น้ำน้องบ่ดีนี่น้องนี่น้องน้อง
เออ อยู่นี่ป่ะ
ขี่รถจะพามันขึ้นรถอย่างเดียว
นางลูกน้ำมาโกเอาน้ำมาให้น้องกินก่อนลูก ตั้งน้ำมาให้น้องกินนะลูกละ
ผู้เมื่อยก็ยังเมื่อยอยู่
โอ้จะเหนียว
<laughs> ชาวเพชรเพิ่นญาติบ่ทันรถ อ๋อเบิดกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เบิดกันอยู่ดอกเนาะ คำเมนทางแบบมีฟ้า รถแบบ
โอ้ยบ่ได้พี่อ้าย
เมื่อแล้วถ่ามันได้เด้อ
บ่ได้
เพิ่นญาติบ่ทันเอิ้นเอกเอก
เก้าสิ อ้าวก็ว่า ผู้ที่จะจ่ายเด้อเนี่ยมามื้ออื่นก็บ่จ่ายมามื้อฮื้อก็บ่จ่าย เต่าตามจนเละที่แล้วเบิด หัว
เต็มรถอยู่พี่น้อง <laughs> สะแพนเพิ่นก็สิเมื่อนะเต็มแล้วบ่นั่ง พี่น้องแกบ่ทันรถบ่าวจอนขับรถมาส่ง หลังจากที่คนงานเพิ่นเมื่อเนาะพี่น้องข่อยก็สิมานึ่งข้าวไว้ให้แม่เพิ่นเนาะ นึ่งข้าวยากที่ต้มน้องงัวไว้พี่น้องข่อยคิดว่าเพิ่นเต้ต้มไว้แล้วเนาะที่แท้เพิ่นยังบ่ต้มพี่น้อง นึ่งข้าวแล้วพู้นแหละ เป็ดไก่ก็อยากกินอาหารแล้วพี่น้องสิมาเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะ ยากพี่น้องยามนี่เนาะ พ่อกับเบาลาวเพิ่นก็ สูบน้ำเตรียมสิใส่ให้นาดำมืออื่นนั่นแหละเพราะน้ำมันเบิดแล้วเนาะ โอ้ กระถึกอยู่พี่น้องเอ้ย เก้อเกลือไก่ซอยนะเก้อ คนงานดำนามื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้จักไห้เนาะ บ่ได้แนมไปบนเห็นบ่อนเขียวๆก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ขวดข้าวก็ค้างไว้นี่พี่น้องถ้ามันขึ้นอายมันสุกจังสวยเนาะเกลือไก่แล้วก็จังสิไปเที่ยงพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยากเกลือแล้วเนาะพี่น้อง มีทั้งห้ำมีทั้งข้าวเม็ดเนาะ ให้กินผสมกันนั่นแหละพี่น้อง เป็ดก็เหลืออยู่ซ้ำนั่นแหละสามสี่ตัวน้อยๆ นี่เลยเนาะไก่ไม่ใช่ตัวน้อยๆพี่น้อง ตัวน้อยๆแล้วก็แม่มัน นี่เลย ดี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 รถบ่ได้เมื่อบ้านซ้ำบ่ เขาขึ้นรถดีดีเลยบ่ได้เมื่อบ่ เขาขึ้นรถแล้วเพิ่นสิบ่เมื่อนำพี่น้องเพิ่นย่าง คนย่างแล้วเพิ่นสิเมื่อนำเนาะไก่มาก็ได้ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ข่อยก็ สิไปเที่ยงพุ่นก่อนเนาะ ปวดเข่าก็สิข้างไว้ก่อนกะว่าอีกสักพักหนึ่งสิมาจอบมันขึ้นอายแล้วก็สวายแล้วจังสิต้มน่องงัวเนาะ เชียงเป็ดเชียงไก่ก็ถึกอยู่ยามแลง ถ้าเฮาเกลือแล้วแล้วเพิ่นก็แล้วดอกถ้ายังบ่ทันเกลือเพิ่นก็วนแซวแซวอยู่พี่น้อง บักมุม วาย บักมุมแล่นน้ำหลดสุดท้ายลบมาบ่มุมบ่ เออ มาเบิ่งงัวก่อนพี่น้อง ว่ามีงัวตัวหนึ่งมันก็ใกล้จะได้ลูกเลย คือว่าแม่เพิ่นว่า ให้มาเบิ่งเนาะแนมบ่เห็นมันยันมันไปหลักได้ลูกนะ ใช่ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเนาะพี่น้องตะปิดคิดว่าเพิ่นบ่เห็น ลบไปลบมาอยู่พี่น้องเอ้ยมาเจาะเบิ่งหวดเข่าอีกกัน จะขึ้นอายหรือยังปันนี่ เข่ากำลังขึ้นอายพี่น้องมาหาสวยเข่าก่อน
โอ้ย
สวยเข่าแล้วก็มาต้มข้างหม้อต้มน่องงัวพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ใส่หยังลงไปเนาะพอดีใส่หัวสิไคร้ใส่ส้มใส่หยังลงไปพี่น้อง น่องงัว ตัวล่างสะอาดแล้วเนาะพี่น้อง
ตามนี่แหละ
ก็สิข้างหม้อไว้นี่เนาะพี่น้องใส่ส้มใส่หัวสิไคร้แล้วก็ หม้อพดพอดีก็ใส่น่องงัวลงไป ข้างทิ่มไว้นี่เลยเนาะ ข่อยก็สิไปหาอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องค่ำแล้วยากลูกคู่มือนี่ก็เนาะก็สิบ่ได้เห็นตอน ต้มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แม่น้องแพรวเพิ่นก็บ่ทันได้เมื่ออยู่กำลังหูดส้มใส่
กำลังสิต้มสบายดีเด้อพี่น้อง
หม้อต้มน่องงัวอยู่ ใส่ส้มมะขามใบมะขามเนาะมันมีอยู่ก็เลยใส่ไปซะพี่น้องเอ้ย
ใบมะขามสำน้ำมุ้งก็ไม่เห็นบ่อยากใส่ใช้ใบมะขามเนี่ยดีเลย
ตัวมันมีอยู่ใส่ใบมะขามเนาะ
ใบมะขามแก่สมกัน
ค่ำเลยเพิ่นก็ยัง สูบน้ำอยู่บ่
ถูกน้ำยังอันน้ำใส่ก้าอยู่
ยังสูบน้ำยังยังอยู่ยุ่งยากหลายพี่น้องเอ้ยยามไร่ยามนานี่โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องให้แม่น้องแพรวเพิ่นต้มนั่นแหละ
มืดอะไรเนี่ยนี่กันเนาะ มีไฟโซลาร์เซลล์ด้วย
มืดนั่นแหละ มันตายเลยในนี่เนาะใส่บ่ได้เลยไฟโซลาร์เซลล์อันน้อยก็ได้
อันหนึ่ง
ก็สิต้มลงไปเบิดหั่นเลยพี่น้องเอ้ยมันสุกเลยจัง
มันเราจะมาปาด
ปาดปาดหั่นเป็นชิ้นชิ้นเนาะ เดี๋ยวมันก็หดเข้าว่าใส่อันนี้ลงแล้วน้ำบักลายเนาะแต่บิดคือว่าน้อย
เนี่ยได้คนมันเปื่อย
โอเคพี่น้องว่าลายยายห่างย่างลูกย่างเต้าเข้าไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ